มาอัปเดตคอกหมูป่าครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดได้ประมาณ 50% แล้วเด้อพี่น้อง เทพื้นเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่กั้นห้องให้มันเป็นล็อกเป็นล็อกเนาะ แล้วก็ใส่หลังคานี่ก็พร้อมที่จะเลี้ยงหมูป่าแล้วครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ของผมนะครับเด้อ เลี้ยงหมูป่าครับ อยู่ไฮ่อยู่นาเลี้ยงหมูป่าแน่ เลี้ยงควายแน่ ทางประมงก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยจั่งซี้ครับ หลากหลายครับ มันสิหลากหลายขึ้นเรื่อยๆ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปแล้วก็อยากเฮ็ดโคกหนองนานะครับ เริ่มเฮ็ดแรกๆ จั่งซี้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดแน่ กะเบิ่งผมเป็นแบบอย่างหรือว่าหนึ่งไอเดียนะครับเนาะ ไปประยุกต์ใช้ก็ได้ครับ ผมสิเฮ็ดนี่ผมสิบอกงบประมาณไปในคลิปเด้อครับเด้อ หลังจากเฮ็ดแล้วนี่ ว่าสิเลี้ยงหมูป่านี่ ใส่งบเท่าใด ใส่เงินไปเท่าใดเนาะ สำหรับผู้คิดที่จะเลี้ยงหมูป่าครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับเด้อ อีกอย่างหนึ่งนะครับเด้อ ผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เป็นเกษตรกรยุคใหม่นะครับเนาะ หลังจากชื่อเก่าเกษตรอินดี้หม่องนี้อีสานนี่ มันซ้ำกับช่องอื่นหลายเนาะ แล้วก็ชื่อมันยาวเกินไปละ มีปัญหาเรื่องการค้นหาเนาะ ย้านพี่น้องเข้ามา เอ้า มันแม่นช่องเก่าบ่สิเนาะ ย้านจำบ่ได้เนาะพี่น้อง ช่องเดียวกันนะครับเด้อ บักนี่บักเก่าละ บักคนเดิมนี่ครับ เกษตรกรยุคใหม่ครับ ฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ครับ ผู้ใดมักเฮ็ดเกษตรโคกหนองนา หรือว่าปลูกทุเรียนครับ ฝากกดติดตามช่องครับ ทำคอกหมู อันนี้ผมสิเฮ็ดห้าช่องห้าคอกเนาะ ใส่งบไปเท่าใดนะครับเนาะ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเนาะ ผู้ใดอยากเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะ อันนี้คือการเฮ็ดคอกหมูป่าแบบประหยัดประหยัดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไม้ไผ่ตีล้อมเนาะ เพื่อกันหมูป่าออก แล้วก็ใส่ไม้ยูคาครับ ไม้ยูคาตัดเอาในนาเด้อครับเด้อ อันนี้บ่ได้ซื้อ นี่ครับ ตัดเอาเลย ก็มีแล้วนะครับเนาะ ก็เลยประหยัดงบไปได้หลายเนาะ สำหรับผู้ที่มีกอไผ่หรือว่าไม้ยูคาสิครับ สิประหยัดงบไปได้หลายเด้อครับเด้อ บัดนี้ผู้ใดมีความคิดว่าอยากเฮ็ดคอกหมูป่าคือกันนี่ กะเบิ่งคลิปผมเป็นตัวอย่างครับว่าเฮ็ดคอกหมูห้าคอกนี่ใช้งบไปเท่าใดเนาะ เดี๋ยวมันเฮ็ดเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมสิมาลองสรุปยอดให้ดูครับว่าทำหมูป่าห้าคอกนี่ใช้งบไปเท่าใดเนาะ กรณีมีไม้เจ้าของอยู่แล้ว ซื้อแต่ตะปู แล้วก็เทพื้นปูนจังซี่ครับ อันนี้ผมเทพื้นปูนเลยนะครับเด้อ เทแบบบางๆนะครับเด้อพอได้ หมูมันบ่ดุดออกง่ายเนาะแล้วก็หมูมันบ่ลมเนาะ ครับ ผู้ใดกำลังสิคิดเฮ็ดโคกหนองนาวางแผนไว้สิมาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามช่องนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮ็ดเกษตรพอเพียงครับแล้วก็ สายทุเรียนนะครับเด้อก็ฝากกดติดตามไว้เดี๋ยวผมสิไป อัปเดตต้นทุเรียนที่ปลูกด้วยขี้เถ้าจากเตาเผาถ่านเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ทุเรียนงามสำใดเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วแล้วเปิดเงินนี่นะ
พามาซื้อแม่หมูครับแม่หมูป่าไปเลี้ยงอยู่โคกหนองนาเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ได้เฮ็ด คอกเรียบร้อยแล้ว เมื่อนี้ครับ มาหา แม่พันธุ์หมูป่าไปเลี้ยงครับ
ดีแล้วมีผู้เอ็ดชาแบบนี้
ก็ไปเห็นอยู่เจ้าหนึ่งเนาะก็มาเบิ่ง ตัวนี้ครับ งามดีเลยครับ สำหรับมือใหม่เนาะผมกับมือใหม่บ่เคยเลี้ยงหมูป่าจักเทื่อดอกมาเห็นหมูป่านี่ก็ คักครับมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดคอกง่ายๆนะครับเด้อเลี้ยงหมูป่านี่จะง่ายเนาะ เฮ็ดคอกง่ายๆ โอ้งามอยู่ครับ หลายอยู่หมูเพิ่นมาขอแบ่งปันน้ำเพิ่นเนาะ สำหรับ ก้าวแรกในการทำโคกหนองนาเกษตรผสมผสานหลากหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะครับพี่น้องตะกี้ก็เฮ็ดแต่ สวนทุเรียนมันก็ ว่าสิเป็นหมากเนาะทุเรียนก็ได้เราก็ต้องมีรายได้เสริมเข้ามาก็เลยอยากเลี้ยงหมูป่าครับ มื้อนี้ก็ได้มาเลือกซื้อแม่พันธุ์หมูป่าไปเลี้ยงอยู่โคกหนองนานะครับเนาะ
เป็นเลยครับราคายาง
หลังจากเขาเฮ็ดคอกแล้วเขาก็มาหาแม่พันธุ์หมูป่าไปเลี้ยงครับ หมูป่านี่บ่มีถูกบ่มีแพงนะครับอยู่ที่คนมักคนชอบเนาะเจ้าของ ผู้ที่เอาไปเลี้ยงนี่ว่ามันมักเจ้าของก็เอาโลดครับ ส่วน ผมก็จะเป็น พันธุ์หมูป่า แนวหูตั้งนะครับเด้อผมจะเน้นแบบหูตั้งเนาะนี่ครับอันนี้ก็ได้คุยราคากันกับเพื่อนแล้วเนาะ หูดีขนาดครับ
โอ้โหดิ
<laughs> ถือว่าหูเนาะจำนี้ โอ้งามครับตัวนี้มากขนาดครับ ผมสิเน้นแบบหูตั้งแล้วก็ เน้นเจ้าของมากนะครับราคาอยู่ที่ คนอยากซื้อเนาะ ตกลงกับคนขายเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้นำแม่หมูพันธุ์มาเลยนะครับพี่น้อง เป็นหมูป่าลูกผสมเนาะ เอามาลองเลี้ยงเบิ้งซะก่อนครับสองแม่ครับ ตัวนี้ ท้องแล้ว2 เดือน ตัวนั้นเพิ่นผสมแล้วเพิ่นรับประกันว่าท้องแล้ว โอ้โหพี่น้อง เป็นแต่แพ้ขนาดนี้เป็นแม่สาวนะครับ ท้อง2 เดือนแล้ว ตัวนี้กับตัวนั่น 7,000พี่น้อง เพิ่นลดให้แล้ว สำหรับผมก็ ถือว่าบ่แพงเนาะเพราะว่าผมมักมันหู้นะครับ มันบ่ดื้อปานใด มันบ่กัดคนมันบ่เฮ็ดให้คนมันก็เลยแบบ ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เอามาทดลองเลี้ยงครับ แม่ท้อง2 เดือนตัวหนึ่งแล้วก็ ผสมแล้ว รับประกันว่าท้องแล้วครับก็เลยเอามาทดลองเลี้ยงมึงนี่ครับคอกก็เฮ็ดง่ายๆครับเอาไม้ไผ่แล้วก็ ตัดไม้ยูคาอยู่ข้างคอกหมูครับ เอามาเฮ็ดเนาะ แต่ว่าอันนี้เทพื้นนะครับเนี่ย ผมจะเทพื้นเนาะเพราะว่าที่หน้าผมมันเป็นที่ลุ่มครับ แล้วหน้าฝน ดินมันจะชุ่มเนาะมันสิ เฮ็ดให้หมูสกปรกครับ หรือว่ามันหึมเนาะบ้านผมเรียกมันหึม ครับ อันนี้ทดลองเฮ็ดบ่องให้อาหารหมูครับ บ่รู้มันจะทนปานใดเนาะใส่ปูนเฮ็ด ปูนมันเหลือซื้อมาปูนมันเหลือ ก็ทดลองเบิ่งว่ามันสิทนส่ำใดคันบ่ได้ก็ สิไปซื้อพวกยางรถยนต์มาเฮ็ดเอาครับ ที่เขาเจ้าเฮ็ดขายเอามาใส่เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนครับพอดีปูนมันเหลือเนาะ ก็เลยบ่อยากให้มัน เสียเงินเปล่าประโยชน์เนาะซื้อปูนมาแล้วยานมันเสีย อ่ะเป็นจังใดก็ ติดตามเบิ่งพี่น้องเฮ็ดโคกหนองนา เฮาบ่ได้เฮ็ดนาซื่อๆเฮาบ่ได้เฮ็ด สวนทุเรียนอย่างเดียวเนาะเพราะว่าเฮ็ดนาเนี่ยกว่าจะได้กับปีละเทื่อเนาะ สวนทุเรียนเนี่ยก็กว่าจะใหญ่ 4-5 ปีเนาะ บัดนี้เฮาจำเป็นต้องมีรายได้เนาะพี่น้องก็ อาศัยเลี้ยงหมูไปเพิ่นก็ว่าพอขายได้อยู่เนาะ แล้วก็หมูนี่ มันก็ออกลูกไวเนาะพี่น้อง ใช้เวลาบ่โดนก็พอได้จับขายพอได้หมุนเวียนอันนี้คือการเริ่มต้นการทำโคกหนองนาที่ หลากหลายขึ้นเนาะครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่ คิดจะเลี้ยงหมูป่าครับ เปิดมาเบิ่งคลิปกะฝากกดติดตามช่องเกษตรกรยุคใหม่นะครับพี่น้อง เฮ็ดเกษตรหลากหลายขึ้น เฮ็ดแบบพอเพียงหลากหลายให้มันมีรายได้หลากหลายเนาะครับเนาะกะติดตามมาครับว่าการเลี้ยงหมูนี่ สิ ให้เงินคือเขาว่าบ่เนาะพี่น้อง กะคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ